ตื่นเช้ามาก็โดนความกดดันเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความกดดันนี้คืออะไร ความกดดันก็คือนี่ เจ้าสองตัวนี้ โอ้ยวันนี้ดีใจ ดีใจนะหรือเปล่า เหมือนได้ท้องเลยนะ คือ ไอหมาตัวเล็ก มันยอมให้จับวันนี้ มันยอมให้จับให้ยอมให้ลูบ ธรรมดาเนี่ย มันไม่เคยเข้ามาใกล้เลยนะ ไม่เคยมาแบบให้ขนมอะไรเงี้ยมาเอา จับได้ตอนให้ขนมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเออพอธรรมดาถ้าเราไม่ได้ให้ขนมเนาะ ถ้ายื่นมือไปมันจะวิ่งหนีเข้าไปเลย จะไปแอบ จะไป มันกลัวอะไรไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้นี้เราเดินออกไป จะเดินออกไปข้างนอกเนี่ย แล้วมันก็มายืนอยู่ตรงมุม แล้วก็นั่งมองเรา แต่วันนี้มันก็เดินตามอยู่นะ เราก็เดินอยู่ในห้องเนี่ย เราเดินหยิบนู่นหยิบนี่ ก็เดินตาม แต่ว่าจับไม่ได้ <coughs> จับไม่ได้ ก็เลย ก็เลยแบบไม่สนใจอะไร ก็เพราะว่าการถ้ามีหมาที่กลัวเนี่ยนะ จะต้อง <coughs> ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จะไม่ต้องไปแบบ โอ้ย จะต้องไปไล่จับอะไรงั้น ห้าม เพราะว่าอะไร มันจะ มันจะทำให้หมามันกลัวขึ้น เราทีนี้เราก็ใช้วิธีโดยว่าให้ขนมเสร็จแล้วเราก็เดินไปนู่นเดินไปนี่เราไม่สนใจ <coughs> ให้เขามาเอง ให้เขาเข้ามาหาเราเอง แต่วันนี้ วันนี้เดินตามตลอดเวลาแล้วนะ ก็มานั่ง ก็มานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ไอเราก็กลัวจะเหยียบ จะ จะเหยียบเอาเวลาเราถอยหลังอะไรเงี้ย วันนี้ไปยืนคอยอยู่ตรงก๊อปปี้กระดาษ แล้วก็พูดด้วย พูดด้วยมันก็อืมอืมอืมแบบ มันไม่รู้ว่ามันตอบเราไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ขนม เสร็จแล้วเราก็จะไปกินอาหารทั้งวัน เราจะไปอุ่นอาหารใน ในไมโครใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เดินไป มันก็มายืน ยืนตรงมุมเนี่ย เสร็จแล้วก็ยืนมอง เสร็จแล้วเราก็ เออ ลองก้มไปจับหน่อยสิ ให้จับฮะ แบบ โอ้โห ดีใจมากเลย เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดไปเจอสัตว์อะไรแบบนี้แล้วเราอยากจะจับเนี่ย แล้วจับไม่ได้แบบ ก็ทำให้แบบ เนาะ แบบเสียใจ เอ้ย ทำไมจับไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาให้ขนมให้เขากินตลอดเวลา ใช่ไหม นี่มันก็มา มันแบบ มันบอกไม่ถูกกัน เดี๋ยวดูที่กลับมาจากเดินแล้วจะ จะให้เราจับไหม <laughs> ไม่ยอมให้จับ ดูที่จะมาไหม มาสิตัวเล็ก โอ้ มาแล้ว <laughs> จับได้ ดีใจมาก เดี๋ยวจะให้ขนม หมูหมู หมูหมู ต้องให้ของอร่อยอร่อย ถึงว่าวันนี้ได้ให้จับเพราะว่าอะไร เพราะว่าให้ของอร่อยอร่อย หมดแล้ว เราหมดค่าแล้ว <laughs> ไม่มีค่าแล้ว <laughs> ไปกันหมดแล้ว จะมาเล่าให้ฟัง กับเกี่ยวกับประเทศสวีเดนเนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ หลายๆบริษัทเขาจะให้เอา พวกพวกหมาไปเลี้ยงได้นะ อย่างที่บริษัทเนี้ยเอาหมาเลี้ยงมาก่อนเราก็เอาหมามาเลี้ยง บริษัทที่ทำงานของ <coughs> ของสามีเขาก็เอาหมาไปเลี้ยงได้ มันก็ดีไปอย่างคือว่ามันทำให้เอ่อ เอ่อ <coughs> พวกคนงานนะนะ พวกลูกจ้างเนี่ยแบบว่าเออ ดีเว้ยเราจะได้ทำงานให้เต็มเวลาไม่งั้นเดี๋ยว สมมุติว่าเฮ้ยถ้ามีหมาอยู่บ้านต้องรีบกลับไปบ้านเอาหมาไปเดินมันทำให้จิตใจไม่วอกแวกไงไม่ตั้งไม่จะไม่ตั้งใจทำงานเวลาเวลาเลิกงานแล้วก็รีบกลับอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอเอาหมามาที่มามาเลี้ยงที่ทำงานได้เอากลางวันไปกินกาแฟถ้าสมมติว่าเวลาพักกาแฟเอาหมาออกไปเดินแป๊บกลางวันก็เอาหมาออกไปเดินเอ่อส่วนมากที่นี่เขาจะกลางวันก็ชุกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเขาก็เอาหมาออกไปเดินออกกำลังกายสักแป๊บตอนบ่ายก็จะมีพักกาแฟเขาก็จะเอาหมาออกไปเดินนี่ <coughs> ของเราทำอย่างนี้ที่นี่เขามีกฎหมายห้าม ห้ามปล่อย เอ่อหมาไว้ เกินแปดชั่วโมงด้วยไม่งั้นก็ต้องให้คนมา มาเอาหมาไปหรือไม่ก็หมาไปฝากเลี้ยงแล้วไปฝากเลี้ยงเนี่ยที่มันที่ฝากเลี้ยงมันแพงเดือนหนึ่งเท่าไหร่เมื่อตอนเมื่อก่อนเนี่ยเราถามหมาเราตั้งสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว <coughs> สามพันกว่าบาทสามพันกว่าโครเนอร์ก็เกือบหมื่นบาทต่อต่อเดือน นั่นแหละเราแล้วถ้าถ้าเอาเอาเอาหมามาเลี้ยงที่ทำงานได้มันก็ดีอ่ะมันก็ดีไปอย่างคือประหยัดเงินสองก็ทำให้ให้เออลูกน้องเลยคนรับจ้างเลยแบบว่าเออเห็นว่าเจ้านายใจดีนะเขาก็ทำงานให้ดีขึ้นคือของพวกนี้มันไม่มีอะไรมากมายเลยแค่แค่น้ำใจแค่นั้นเองแต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกบริษัทนะอย่างพวกอย่างบริษัทของพวกเรานี่มันทำงานแบบไม่เกี่ยวกับพวกเอ่ออาหารอะไรพวกนี้ก็ก็ไปไม่ได้ใช่ไหมมันแล้วแต่บริษัทใหญ่ๆก็คงไปไม่ได้แหละแต่ว่าบริษัทพวกเอ่อสิบคนยี่สิบคนอะไรพวกเนี้ย เขาส่วนมากเขาก็จะให้จะให้เลี้ยงนะมันมันก็มันก็แล้วแต่บริษัทอีกอะเจ้าตัวใหญ่เนี่ยเป็นเป็นหมาที่เขาเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาไปซื้อมาเป็นมือสองเพราะว่าอะไรเขาไปเห็นมันแล้วเขาชอบหมาพันธุ์นี้ด้วยเอ่อ Rhodesian Ridgeback ใช่ไหมมันเป็นหมาหลังอานอะ แล้วเขาชอบหมาเอ่อหมาพันธุ์นี้เพราะตอนเด็กๆเขามีเคยมีหมาพันธุ์นี้ใช่ไหมแต่ไอหมาพันธุ์พวกนี้นะมันใจเสานะตัวมันใหญ่จริงหรือเป็นหมาล่าสิงโตนะ แต่ใจเสาะยิ่งกว่าหนูอีกจะบอกให้ <laughs> ไอตัวนี้ไอเอนโซนี่มันก็มันก็ใจเสาะ แต่เป็นหมาใจดีไม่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 ยุ่งเกี่ยวอะไรใครกับใครแต่เวลาเห่านี่เสียงโอ้โห เสียงแบบน่ากลัวนะแต่ว่าแต่ว่าไม่มีพิษไม่มีภัย <coughs> ที่เออจะว่าจะว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าที่เจ้านายเขาไปซื้อเนี่ยเขาเห็นเขาสงสารมันเพราะว่าอะไรเจ้าของเก่าอะเจ้าของคนแรกอะนะ ไปซื้อมาเสร็จแล้ว เอ่อมาปล่อยปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ยอมให้มันกินเลยตอนมันมานะมันผอมเหลือค่ะสามสิบกว่ากิโลเองหมาพวกนี้ต้องสี่สิบกว่าห้าสิบกิโลนะ ตัวใหญ่พอๆกับเราเนี่ยถ้ามันธรรมดานะที่แบบผอมมากโตเนี่ยน่าสงสารมันจะตายดีนะเขาไปซื้อมาเขาไปซื้อต่อมาไม่งั้นมันคงตายไปแล้วล่ะ เพราะว่าอะไรถามไอ้เจ้านายก็ถามทำไมถึงขายล่ะบอกอ๋อ เออ เขาเขามีลูกเล็กเพิ่งมีลูก เขาก็เลยไม่มีเวลาดูหมาอ้าวแล้วเสือกไปซื้อมาทำไมวะ ไม่เข้าใจเนี่ยคนสวีเดนเนี่ยส่วนมาก ส่วนมากจะรักสัตว์ทั้งนั้นเลยคือเขาไม่ปล่อยปละละเลยนะอย่าง ที่นี่เขาก็มีกฎหมายเขาเรียกอะไร kennel kennel ภาษาไทยว่าอะไรไม่รู้นะนั่นแหละ <coughs> ที่เพาะ ใช่ที่เพาะขายอ่ะ เขาจะให้เพาะได้ไม่เกิน ปีละสามครั้ง อย่างมากนะห้าม แล้วทุกตัวนี่จะต้องจดทะเบียนหมานี่จะต้องจดทะเบียนสมมติว่าถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรเงี้ยแล้วอยากจะให้มีลูกสืบต่อไปเงี้ย ต้องลงทะเบียนแล้วหมาที่ลูกหมาที่เกิดมาทุกตัวต้องลงทะเบียนไม่เป็นชิปก็เป็นเอ่อเป็น tattoo แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มี tattoo แล้วสมัยก่อนมี tattoo เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นชิปทั้งนั้นเลยเพราะเวลาหมาหายไปเนี่ยเขาถ้าสมมติว่าไปแถวตำรวจเจออะไรเงี้ยเขาจะมีไอ้ที่อ่านชิปนะเราจะบอกเขาจะรู้เลยว่า เอ่อหมาตัวนี้ เจ้าของชื่ออะไรมีมีเบอร์โทรศัพท์อะไรเขาจะต้อง เขาเขามีให้เรียบร้อยเลยเพราะเวลาเราซื้อหมามาเนี่ยเราจะต้องไปจดทะเบียนแล้วก็ต้องมีที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์ เอ่อมีใครเป็นเจ้าของแล้วก็ <coughs> เมื่อก่อนเสียภาษีนะเดี๋ยวนี้คงไม่เสียภาษีแล้วเมื่อก่อนภาษีหมานี่ต้องเสียนะแต่ว่ามันนานมาแล้วเขาเขายกเลิกไปนานแล้ว แต่ว่าการดูแลหมาการดูแลสัตว์ที่นี่เขาเขาดีมากเฉพาะหมานะแล้วก็เอ่อแมวก็ แมวแต่ว่าแมวเขาปล่อย แมวเขาปล่อยแบบว่า บางคนไม่ชอบแมวนะไปไปไปขี้ไปเยี่ยวใส่ไอ้ที่เล่นทรายของเด็กอะ่ะเขาก็ไม่ชอบแล้วบางทีเขาไปนอนไปเยี่ยวที่รถที่นอนหรือที่นั่งอะไรเขาเนี่ยเขาก็ไม่ชอบแต่ว่าของเราไม่ไม่เป็นไร ไม่ไม่สนใจเพราะว่า มันมันสัตว์อะชีวิตมันนะนะมันก็ปล่อยมันไปเถอะมันจะมาทำอะไรเดือดร้อนแค่นิดแค่หน่อยเราเราปล่อยได้เราก็ปล่อย อย่าง เมื่อสองสามวันนี้มีกวางเข้ามานะเข้ามาในในบ้าน สามีบอกมาดูแล้วมาดูเร็วเพราะว่า เพราะว่าถ้าเสียงดังมันจะวิ่งหนีใช่ไหมมันก็มาเข้ามากินอะไรมันหาของกินในในในรั้วเราอะนะ <coughs> ถ้าเป็นเจ้าของเป็นเพื่อนบ้านเขาไม่ชอบมากินต้นไม้เขาแต่เราบอกเราไม่สนใจต้นไม้ก็ต้นไม้เดี๋ยวมันก็งอกของมันเองนั่นแหละเอานอกเลยอีกแล้ว <laughs> จะคุยเรื่องหมา แล้ว <coughs> หมาที่เนี่ยก็ปล่อยไม่ได้ว่าให้เดินสเปะสปะไม่ได้คือต้อง จับออกไปเดินก็ต้องมีปลอกคล้องคอแล้วก็ห้ามว่าอย่างเข้าป่าเนี่ยเขาจะห้ามปล่อยเขาจะมีเวลาเพราะว่าอะไร เออ เขาจะห้ามปล่อยให้ให้หมาวิ่งวิ่งเล่น เอ่อตามตามในป่าเนี่ยเขาจะมีกำหนดเวลาไว้ว่าตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนสิงหาเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัตว์ป่าพวกกวางพวกสัตว์กระต่ายอะไรพวกนี้มันจะออกจะมีลูกใช่ไหม มันก็เขาก็ไม่อยากจะให้ไอ้หมาเนี่ยหมาหมาที่เราเลี้ยงเนี่ยไป ไปรบกวนสัตว์ป่า เราจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังแบบเรื่องแบบว่า <coughs> แบบโอ้โหสะเทือนใจ คือที่ที่สวีเดนเนี่ยเขาจะมีแบบคนคนล่าเนื้อนะเขาไป ยิงกวางยิงอะไรพวกหมูป่าอะไรเงี้ยเขามี <coughs> ต้องมีใบอนุญาตเพราะว่าบางทีพวกสัตว์ป่ามันจะมันจะเอ่อ มีมากเกินไปเขาก็ต้องต้องล่าให้มันออกไปมั่งเพื่อไม่งั้นมันมันจะมันจะเข้าไปในชุมชนประชาในบ้านประชาชนเขาต้องเขาต้องล่าออกมั่งก็คือเมื่อประมาณอุ้ยหลายสิบปีมาแล้วออกข่าว เพราะว่าคน ป่าไอ้คนล่าสัตว์นะเขาจะมีหมาไปช่วยล่าสัตว์ด้วยเสร็จแล้วทีนี้ มีคนหนึ่ง เขาก็จอดรถไปที่ในในแบบคล้ายๆทางเกวียนนะนะเขาก็เอาหมาไปผูกไว้พอเขาล่าเสร็จแล้วเขาเอาหมาไปผูกไว้ตรงประตู ประตูข้าง เสร็จแล้วเขาก็เก็บปืนเก็บเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรองเท้าบูทเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วเขาก็ปิดแล้วก็ขับไป ลืมหมา ลืมเอาหมาใส่รถ เพราะหมามันอยู่ข้างๆเขารถมันเป็นอย่างนี้แล้วหมาไปอยู่ข้างๆแล้วเขาเปิด เปิดท้ายใช่ไหมเขาไม่ได้เอาหมาเข้าไปเลยนี่เขาลืมหมาเขาไว้เสร็จแล้วเขาขับไป ขับไปตั้งนานเสร็จแล้ว มีคนบีบแตรไอ้เขาก็ไม่รู้ว่าบีบแตรทำไมบีบแตรทำไมอะไรเงี้ย ที่บีบแตรเพราะว่าหมามันวิ่งตามแล้วมันแบบมันวิ่งไม่ทันอ่ะวิ่งตามรถไม่ทันอ่ะเขาก็ลากไปเลยอ่ะ โอ้โหพอเขาจอดรถพอพอเขารู้ตัว จอดรถ หมาตายแล้วโอ้โหร้องไห้ซะไม่มีอ่ะ นั่นแหละมันแบบ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าสะเทือนใจสำหรับคนรักหมานะ รักสัตว์อะถ้าแล้วเป็นเจ้าของทำตัวคอมหมาตัวเองอย่างนั้นด้วยโอ้โหความรู้สึกไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะเนี่ยนั่นแหละก็มีแค่นี้แหละเลยอยากมาเล่าให้ฟังแค่นี้เรื่องเรื่องหมาหมา เรื่องเรื่องหมาหมาก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง นิดๆหน่อยๆไปแล้วทุกคน บาย